ยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบตอนนี้นี่เปลี่ยนเอาแอร์ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟเลยครับถอดเติ้ลออกไปครับลงมาคุมจังหวะของเกมส่วนมิดฟิลด์คู่กลางตอนนี้เปลี่ยนเอาก๊อตลงมาอีกคนนึงครับสำหรับเพื่อนอาสามครับ ก๊อต ให้มาแล้วเปิดลึกไม่ดีครับตอนนี้เอาติโอ้จังหวะให้บอลกันไม่ดีครับแล้วไปกักกันเองครับ ทางด้าน Black Eagle ครับจังหวะเมื่อสักครู่เบลกับติ พุ่งสั้นมาแล้วจังหวะสุดท้ายยังได้เป็นเตะมุมครับเพื่อนอัสสัม ก๊อตเล่นเร็วเลยครับบิ๊ก ให้มาซันจับแล้วคืนกลับมาก๊อต โอ้ดูครับก๊อตย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับแอร์ เปิดชิปมาทางซ้ายสวยครับบิ๊กพักแล้วให้มาตรงกลาง2คนของเพื่อนอัสสัมครับซัน ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ทางขวาดำ โอ้จังหวะนี้เบิ้ลไม่บอลมันไม่ไปครับแม่จังหวะเบิ้ลมีบอลติดสปินนิดหนึ่งครับเป็นบอลของไบเกิลครับ เบิ้ลได้ทางขวาก๊อต ล็อกกลับมาแล้วดูไม่ออกด้วยครับตัดเข้าได้สวยจังหวะนี้ตรงกลางมีแล้ว โอ้โหจังหวะจ่ายมาไม่ได้ครับโอ้โหแล้วจ่ายบอลย้อนหลังจังหวะนี้ซันไปแย่งกลับมา ขยับรอเพื่อนวิ่งอยู่ให้ไม่ได้ยัดมาบิ๊กลูกนี้ก็โดนแย่ทิ้งออกไปยังเป็นบอลของไบเกิลครับติให้มาบอย ขยับแล้วดูครับบอยนี่มีความเร็วครับ ไปกับบอลได้ค่อนข้างดีครับวันนี้ดูเหมือนจะยังทำเกมได้ไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอ้เบลเบิร์ลูกนี้แล้วแม่ไปเกี่ยวบอลลูกนี้สวยครับดำ บิ๊กตรงกลางมีซันครับเติมขึ้นมาแล้วตอนนี้แต่งออกมาทางซ้ายโอ้โหให้บอลเบาเกินไปครับ แล้วจะสวนกลับแล้วมีพื้นที่ครับ โอ้แล้วทันหรือเปล่าครับโอ้จังหวะสุดท้ายเพื่อนจ่ายบอลแรงไปนิดหนึ่งครับ ทุ่มลึกมาคนเดียวครับบิ๊กดูครับเจอกับติวนย้อนกลับมา ให้มาซัน โอ้จ่ายฉลับนิดนึงยังเป็นบอลของเพื่อนอัสสัมครับดัมคืนมาแอร์ เปิดโอ้โหตรงกลางลูกนี้ไม่แม่นครับแล้วเอาแล้วแบ็คเกิลจะสวนกลับ ให้มาแล้วเบลยิงโอ้โหแม่จังหวะนี้ยังเป็นแอร์มาบล็อกได้ทันครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ขยับจะทุ่มไกลลูกนี้แล้วติดเพื่อนอาสามจะสวนกลับครับดัมอยู่ที่บอลทางขวา ดัมขยับจะรอเปิดให้เพื่อนอยู่จ่ายมาที่บิ๊ก ดัม ตรงกลางยังไม่ได้ครับแล้วจังหวะนี้วิ่งเบียดกันอยู่ริมมุมธงโอ้โหย้อนกลับมาไม่มีใครครับ โอ้แล้วตัดบอลได้ดูเขาโต้ขึ้นมาบอลทางซ้ายครับ ไปกับบอลเองแล้วดูโหนี่จังหวะสุดท้ายบอลมันพันแข้งพันขาเมื่อโดนแหย่ทิ้งออกหลังไม่ได้ครับไปลูกทุ่มครับ โอ้จังหวะนี้เบิ้ลไม่ดีครับ เนี่ยโอมาเนี่ย ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ดำ เปลี่ยนแกนออกซ้ายวิท จ่ายมาที่ซัน ขยับโอ้โหจ่ายไม่ดีจังหวะนี้แล้วสวนกลับมาเอาจ่ายติดนิดนึงซัน วิท โดนลุมอยู่แล้วล็อกจับหลังลูกนี้โดนขาตัวเองออกข้างไปอีกครับ แล้วจะมีการขยับอีกคนหนึ่ง <laughs> ต้องพยายามจะเล่นเร็วสักครู่ว่าผู้ตัดสินให้เป็นการเปลี่ยนตัวไปก่อนครับ ต้อม สองคนจังหวะนี้เพื่อนสามยังแย่ทิ้งออกข้างไปได้ครับตอนนี้เอาจักรลงมาครับ แล้วถอดเอาซันครับ พักไปก่อนครับ ให้มาเราจะสวนกลับกันจังหวะนี้ครับ บิ๊กไหลมาทางซ้ายทางตรงกลางมีเพื่อนประคองอยู่แล้วโอ้โห กดจังหวะนี้สไลด์ยิงไม่ถึงครับ จังหวะเพื่อนให้มาลึกไปนิดหนึ่งครับเมื่อผ่านด้วยผู้สับตัวออกมาก็ไม่ทันครับเมื่อสักครู่แต่แย่ไม่โดนครับเพื่อนอัสสัม ยังเป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาแล้วเล่นสั้นเลยครับไบเกิล บุตติ ตายกันดูครับสองคนยังให้ขึ้นมาเบลจับบอลแรกไม่ดีแล้วจะสวนกลับมาครับก๊อต จ่ายทะลุช่องออกไปทางขวาบิ๊ก จับแล้วมาสุดเส้นหักกลับมาแล้วโอ้โหไม่ผ่านครับปีเตะทิ้งออกมายังเป็นบอลของไบเกิลจะสวนกลับบ้างครับ แล้วบอยอยู่ที่บอลโอ้โหจังหวะนี้จิ้มที่บอลสวยครับ ให้ออกมาบอยยังเก็บบอลได้ครับบอลย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เอาแล้วก็ นี่จังหวะนี้ให้แล้วเพื่อนขยับหนีเอาจ่ายไม่ดีเลยครับ โอ้ดูว่าติขยับมารับบอลอีกด้านหนึ่งครับไปจ่ายกลับไปครับลูกนี้ย้อนหลังเพื่อนครับ ต๊อด บนหลอกอยู่ แทงต่อไปทางซ้ายครับ จากโอ้โหจากจ่ายตัดกองหลังไม่ได้ครับแล้วสวนกลับมาบ้างครับไบเกิลติ เปิดเปลี่ยนแกนออกไปทางซ้ายครับ บอย โอ้ให้ไม่ดีแล้วจะสวนกลับหรือเปล่าครับจังหวะนี้บิ๊กให้ขึ้นหน้าไม่ได้ต้องย้อนกลับมาใหม่ครับเอาแล้วแอร์ติดเครื่องหลุดมา 2-3 คนครับ จ่ายทะลุช่องไม่ผ่านอีกครับจังหวะ2ปั๊มบอลแย่งกลับมาได้เพื่อนสาม แล้วจังหวะนี้กรรมการไม่ว่าอะไรครับโอ้โหเล่นที่บอลครับสำหรับ Black Eagle ครับ โอ้ต้องระวังครับแม่จังหวะนอนเล่นหรือว่าจังหวะสไลด์บล็อกเนี่ยครับ ผู้ตัดสินนี่จ้องอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นต้องระวังครับ ให้มาที่ก๊อตครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ที่ผู้รักษาประตูเลยครับ เปิดเป็นการสวยออกมาทางซ้ายครับจากตรงกลางมีเพื่อนประคองอยู่ตกตัดเข้าใน แล้วย้อนกลับมาให้ฟาวในจังหวะแรกครับโดนสะกิดจากด้านหลังนิดนึงครับจาก แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ คราวนี้อยู่ที่บอลเป็นก๊อตครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ครับก๊อต ขยับ <laughs> จังหวะจะเล่นเร็วดูครับ เล่นสั้นแทนครับเพื่อนสามก๊อต เปิดเปลี่ยนแกนสวยครับออกไปทางขวาวิทย์ ขวาสุดแอร์ครับเก็บบอลได้ริมเส้นครับจังหวะนี้ดึงรอเพื่อนอยู่แล้วให้มาวิทย์เอาแล้วจังหวะเปิดมีช่องยิงเอ้าแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเสาสองนี่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นก็จริงครับว่าแต่ยิงเสียบเสาเลยครับ โอ้โหดูเขาวิทย์เปิดไม่มีอะไรครับเมื่อสักครู่ผู้เล่นของแบเกิลกองหลังยังยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟยังอยู่ครบเลยครับสองคน โอ้โหแต่จังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่ สกัดไม่อยู่ครับโอ้โหดูว่าเป็นช่อง ต้องบอกว่ามุมมันก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วเมื่อสักครู่แต่วิทย์นี่โห วันนี้ดูแต่ละคนนี่เล่นโอ้โหมา top form ในเกมนี้มาดีครับ เปิดเปลี่ยนการสวยออกมาซ้ายครับบิ๊ก
บอลอย่างเดียวนะ6เหลืองแล้วนะ
ให้มาก๊อต บิ๊ก ขยับอยู่แล้วให้มาก๊อตกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบว่าจังหวะนี้ดำแต่งเข้าขวาแล้วยิงดูมากแม่ยังไปติดเซฟครับ ต้องระวังครับจังหวะ ของ ผู้เล่นแบล็คเกิลเนี่ยบางคนโดนใบเหลืองไปแล้วเนี่ยถ้าโดนเหลืองสองมานี่งานหนักเลยครับ คือผู้เล่นเท่ากันอยู่แบบนี้ก็ ลำบากอยู่แล้วครับสกอร์ที่ตามหลังอยู่ถ้าเกิดมาเหลือ6คนนี้งานเข้าแน่นอนครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ก็ต้องบอกว่าแบล็คเกิลเนี่ยถือว่าจุดเปลี่ยนนี้ไปอยู่ที่ประตูแรกด้วยหรือเปล่าครับ ไขว้ไม่ผ่านครับแล้วจะสวนกลับมาครับติตรงกลางงดโอ้โหจังหวะแต่ไม่ผ่านครับเราจะโต้กลับมาเพื่อนสามจังหวะนี้โอ้แต่ลอดขาสวยครับวิทย์รอเพื่อนทางซ้ายไม่ขยับโอ้จ่ายติดบล็อกแล้ว ปั๊มบอลได้ทุ่ม ทางด้านซ้ายเพื่อนสามแม่จังหวะเมื่อคู่รอให้ก๊อตเติมอยู่ครับ จับบอลไม่ดีจังหวะนี้หลุดออกข้างเป็นลูกทุ่มของไบเกิลครับ เล่นเร็วเลยครับบอยโดนลุมสองคลายกับมาติ ยังกลับมาได้ครับที่บอยแล้วจ่ายติดบล็อกออกข้างครับ แม่จังหวะนี้แล้วอ้าวแล้วกรรมการให้ฟาวล์ครับ โอ้เอาครับจังหวะนี้ ได้ฟาวล์แล้วเป็นฟรีคิกโอ้ระยะสำคัญเลยครับ สำหรับ Black Eagle ครับ โอ้ไม่แน่ครับจังหวะนี้ยิงดีๆนี่มีโอกาสเลยครับเหลี่ยมเท้าขวาด้วยครับสำหรับ Black Eagle โอกาสพวกเขามาแล้วจะทำได้หรือเปล่าครับ โอ้โหจังหวะนี้จะยิงไปที่เสาแรกครับแม่แต่มีตัวคุมเสาอยู่ครับเป็นดำครับ แต่ทิ้งออกไปได้ครับแม่ ยืนบนเส้นเลยครับดำไม่ปล่อยให้ผ่านครับ ให้มาต้อมยิงแล้วก็ฉลับจังหวะสุดท้ายยังให้เป็นเตะมุม2ครั้งติดต่อครับ โอ้แล้วดูจังหวะ2ยังไม่พ้นสไลด์ครับเตะทิ้งออกข้างไปเลยครับ ย้อนกลับมาโอ้แล้วแย่ที่บอลสวยจังหวะนี้โอ้โหแฮดึงจังหวะหลอกสวยครับแล้วตรงกลางมีครับบิ๊กหมุนแล้วจังหวะสุดท้ายไม่ได้ครับแม่ดูครับโอ้โหไบเกิลยังได้อยู่ครับ แล้วจะสวนกลับมาครับมดโอ้โหจ่ายลูกนี้แรงเกินไปหรือเปล่าครับ แต่ยังดูดบอลลงได้แล้วตรงกลางไม่มีใครเลยครับเพื่อนอัสสัม โอ้เล่นเร็วเลยครับให้มาที่ก๊อตกระดกกลับมา ก๊อตวนอยู่แล้วดูครับไม่มีตัวจ่ายเปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับจาก ให้มาที่ก๊อตครับดูครับต่อเกมกันขึ้นมาจังหวะนี้บิ๊กจับแล้วโอ้โหยิงเสาแรกไม่ได้จังหวะสองยังเป็นของเพื่อนอัสสัมครับ ให้มาตรงกลางจับบอลแรกไม่ดีครับไม่ห่างตัวไปหน่อยจังหวะสองผู้สกัดออกมาก็ยังไม่พ้นสไลด์ครับแอร์เบิร์นออกมาทางขวาครับดูครับตอนนี้ขึงเลยครับเพื่อนอัสสัมก๊อต ไม่แล้วเสียฟาวแน่นอนโอ้โหนี่จังหวะต่อมานี่หลบไปได้ด้วยครับ โอ้ต้องระวังครับ วุฒินี่โดนใบเหลืองไปแล้วครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวจะเปลี่ยนเลยหรือเปล่าจังหวะนี้ เปลี่ยนเอาก๊อตออกครับ แค่นี้เจ็บตัวเลยครับเอาก๊อตออกตอนนี้เอาซันลงมาครับ ประคองเกมตรงกลางครับสำหรับเพื่อนอัสสัม แอร์โอ้โหยิงลูกนี้ก็ยังไปติดบล็อกครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มในด้านขวาครับสำหรับเพื่อนอัสสัม ตอนนี้ก็น่าจะมีการขยับแอร์เนี่ยดันขึ้นมาสูงมากกว่าเมื่อสักครู่ครับที่ลงมายืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับ โอ้จ่ายไม่ดีจังหวะนี้จะโต้กลับมามาบอยช้าไปหน่อยครับโอ้แล้วก็โดดหลบสวยครับวิทย์ดูครับแล้วพาบอลมา ยิงบิ๊กจับบอลแรกไม่ดีแล้วไปบังอยู่เก็บได้ตั้งดูก็ไม่มีตัวย้อนกลับมาสั้นยิงแล้วโอ้โหยังมันเตะทิ้งออกมาได้ครับแถวสองยังเป็นเพื่อนสามครับดูว่าตอนนี้โหบุกหนักเลยครับ เวลาเหลือว่า7 นาทีเศษๆครับโอ้บิ๊กไหลสวยครับแอร์ตั้งป้อมจังหวะนี้สับรออยู่ ข้างในยังไม่มีใครมารับบอลครับแม่ต้องไปเองแล้วกรรมการไม่ว่าอะไรครับ ซันบังแล้วจังหวะสุดท้ายริมเส้นโอ้จังหวะให้มาตรงกลางไม่ดีครับ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวอีกคนครับด้านข้างสนาม ถอดจากออกครับเปลี่ยนตำแหน่งต่อตำแหน่งเลยครับเอาดิวลงมาครับ เช่นเดียวกับไบเกิลครับตอนนี้ถอด มีมดออกมาครับแล้วก็ส่งเอาตักลงไปครับ เอาฉลับมา ยังเป็นบอลของเพื่อนอาสามครับแอร์ทะลุมาจังหวะนี้ดูครับคืนบอลอยู่กับเท้าแล้วกรรมการให้ฟาวล์ โอ้ต้องระวังครับแม่ที่โดนใบเหลืองไปแล้วครับ ครับแม่เป็นฟรีคิกครับจังหวะนี้โอ้คราวนี้กลางประตูเลยครับสำหรับเพื่อนอัสสัมครับ แอร์จะได้ลองส่องอีกหรือเปล่าแม่ ยิงเข้าไปแล้วฟรีคิกในครึ่งเวลาแรกครับช่วงต้นเกมครับประตูแรกของเขาครับ แล้วมาดูว่าจังหวะนี้มุมค่อนข้างจะเยอะเลยครับกลางประตูครับ กำแพงสองคนครับ ยิงแล้วโอ้โหแม่จังหวะนี้ยังเป็นพุทธกับเตะทิ้งเอาไว้ได้ โอ้ดูว่าปั่นอ้อมกำแพงเห็นเลยครับแต่ว่าก็ยังไปตรงตัวกองหลังของแบ็คเกิลครับช่วยกันเตะทิ้งออกไปครับ ยังได้เป็นเตะมุมครับโอ้ตอนนี้เริ่มจะดูครับเป็นเพื่อนอัสสัมนี่บุกกระหน่ำเข้าใส่ครับ ยิงไกลติดบล็อกแล้วก็จังหวะสุดท้ายยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านขวา ซัน บิ๊กแปะกลับมาฟันริมเส้นครับกระดกมาไม่ ออกด้วยครับบิ๊กสับหลอกดูไม่มีตัวมารับบอลดูว่าจะไปยังไงครับโดนดักอยู่สองคนให้เอาให้มาได้แต่ว่าดูว่าติ ไหลมาสวยแล้วจะโต้กลับบ้างครับไอเกิล3-4ครับ ดูครับแอร์มา delay เกมไปนิดนึงครับตรงกลางโอ้แล้วชิปมาไม่ดีเลยครับดามดักบอลได้ แต่เอาแรงซ้ายดิว จ่ายมาที่ซันครับ
บอลเดียวบอลเดียว บอลเดียว
แล้วจังหวะนี้ระวังครับเดี๋ยวดูเพื่อนก่อนครับ เอาน้ำไปเพื่อนได้ครับไบเกิลครับ โอ้จังหวะวิ่งตามหลังมาเนี่ยมือไปโดนหน้าพอดีครับต้องระวังครับแต่เป็นจังหวะที่ก็ไม่ได้ตั้งใจครับวิ่งมาจากด้านหลังครับซันก็ พยายามจะบังแต่ว่า ยกมือออกมาเยอะไปหน่อยครับแม่กรรมการก็ให้เป็นฟรีคิกกับไบเกิลครับบอลอยู่ที่บอลครับ เปิดลึกโอ้โหแล้วลูกนี้ลึกเกินไปครับ ต้องบอกว่าวันนี้เล่นผิดฟอร์มไปเลยครับสำหรับ Black Eagle ครับผู้เล่นหลายๆคนครับ ต้อมกับบอยนี่ถือว่ายังไม่มีส่วนร่วมกับเกมของ Black Eagle เท่าไหร่เลยครับ ให้กลับมา รอตู้ว่าแม่ skill ดูติดตัวเลยครับ ถ้าลิเวอร์พูลมีโปรเลี้ยงครับสเตอร์ลิดเพื่อนอาสามนี่มีโปรไถครับแอร์ แกไถเก่งจริงๆครับ ตัวรูปร่างได้เปรียบแล้วก็ดูว่าความคล่องแคล่วหรือว่าทักษะบอลมีด้วยครับ ผู้เล่นหลายๆคนตัวสูงๆใหญ่ๆก็ ถือว่าบางคนที่ไปกับบอลได้ไม่ดีครับแต่ว่าแอร์นี่ก็เป็นอีกคนที่ไปกับบอลได้ดีครับ ดามให้มาอาบิดมีพื้นที่จังหวะนี้ติดเครื่องหรือเปล่าครับคนเดียวเจอกับ2คนของแบ็คเกอร์หลบเข้าในได้แอร์ ชิปลูกนี้ มิดบังแล้วสุดท้ายไม่ได้ครับโอ้โหแอร์นี่วางบอลมาย้อนหลังเพื่อนไปด้วยนิดหนึ่งครับ ไปเปิดลูกนี้ โอ้โหจังหวะจะแปะกลับคืนมาให้ครับ มันไม่ทันจริงๆครับแล้วก็ยังได้ไปลูกทุ่มมาด้านขวาครับ จบจากเกมคู่นี้ในคู่ถัดไปเป็นบางลำเจียกครับจะลงสนามเจอกับทางด้านยามินครับยังไงมาถึงสนามแล้วรบกวนเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้เลยครับ จบจากคู่นี้จะได้ไม่เสียเวลาครับ จะได้มีเวลาลงไปวอร์มนิดนึงอู้แล้วแอร์ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแปะได้ครับออกไปทางซ้ายแม่แต่ว่าจับบอลไม่อยู่ครับจับเอาเป็นดังครับ ต้อง เล่นแม่จะลอดขาเอาไปได้ด้วยครับบอยถูกเส้นหักกลับมาจังหวะท้ายเตะจังหวะแรกไม่โดนแล้วตักปล่อยบอลตกโอ้โหแล้วเตะยิงบอลแรกลูกนี้ไม่ดีครับ โอ้แล้วดูครับดิวไปดื้อๆเลยครับหลุดมา2ดิว รออยู่แล้วเปลี่ยนแกนไม่ถึงครับเบลรอดักอยู่แล้วจะสวนกลับมาดูครับตกเข้าในมาเบล รอเพื่อนขยับขึ้นมาเติมแล้วให้มาที่พุทธแต่อ้อมตัวเอ้าโอ้โหกลายเป็นทางด้านเพื่อนสามครับดักบอลกลับมาได้แล้วดูว่าขึ้นมา3คนตอนนี้ดิวให้มาแอร์เปลี่ยนแกนโอ้โหจังหวะสุดท้ายนี่น้ำหนักไม่ได้ครับ พยายามจะคิดเร็วทำเร็วว่าเมื่อสักครู่เพื่อนอัสสัม โต้กลับมา2ครั้งเนี่ยดิวตัดบอลได้แล้วก็ตีตั๋วฟรี2รอบเลย จ่ายบอลกันเสียเองครับในแดนหน้าครับเพื่อนอัสสัม ดีดมาที่ แอร์โอ้โหแล้วดูจังหวะจับบอลให้มาทางขวาสวยบิ๊ก ให้มาแอร์ดีดมาดิวแล้วโอ้โหเสาแรกลูกนี้ครับแม่ผู้สาตูยังปัดทิ้งออกไปได้ไบเกิล โอ้แอร์เมื่อสักครู่ไปกับบอลได้ดีจริงๆครับตัวก็ใหญ่แล้วว่านี่ครับ ทักษะฟุตบอลครับแม่บอลติดเท้าครับ โอ้โหแม่โหม่งตั้งลูกนี้ไม่ตรงขอบครับจะพยายามจะโหม่งทำประตู โอ้สะบัดหัวมากไปนิดหนึ่งครับบิ๊ก วันนี้ยังไม่มีสกอร์เลยครับเพื่อนอัสสัมนำอยู่ 4-0 ครับ
โกย กัดมาวะ คราวที่แล้วลืมสนับแข้งไว้ว่ะกัดอ่ะ ไม่เขาลืมไว้เปล่า
ไหลกลับมาทางซ้ายบิ๊กมาจังหวะนี้จะโยกหลบไม่ผ่านครับ เวลาเหลือช่วงนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ ยังเป็นเพื่อนอัสสัมที่ได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้านซ้ายครับ ซัน เปิดลึกจังหวะนี้เบลหม่งตั้งกลับมาติ เอาจับบอลไม่ดีแล้วหม่งคืนกลับมาแอร์จังหวะนี้ให้กลับไปทางขวาจริงๆโอ้โหดำครับแม่วันนี้ยังไม่มีสกอร์ครับ โอ้หลังจากเมื่อเกมที่แล้วลงมาเคาะสนิมครับก็มีโอกาสได้ยิงเหมือนกันครับ แล้วก็วันนี้ก็ได้ยิงอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไม่ตรงขอบครับ โอ้ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งครับกว่าจะปรับจูนกับ เกมของเพื่อนทันครับดำหายไปจากทีมหลายเดือนเลยครับ โอ้แทงทะลุช่องสวยแล้วตอนนี้จังหวะจับบอลยาวไปหน่อยครับ ดิวเปิดมาตรงกลางโอ้โหไม่ได้ครับเราจะสวนกลับไบเกิล โอ้เมื่อสักครู่ถ้าจับบอลอยู่นี่มีโอกาสเลยครับ บุตเบิลมาทางซ้ายบอยพักอกลง ขยับหลอกอยู่แล้ว เปิดเป็นการสวยแล้วออกทางขวาติ ให้มาบอย ล็อกหลบเข้าซ้ายแล้วต้องยิงครับแม่เหลี่ยมนี้บังคับยิงเลยครับ โอ้น่าจะไปล็อกต่อมันอาจจะเสียจังหวะครับ โอ้จ่ายทะลุช่องมาแล้วจังหวะสอง ดิวหลบได้ทางขวามีเพื่อนประคองอยู่ดำโล่งๆจับเลือกมาที่บิ๊กแล้ว ดำต้องได้แล้วก็โอ้โหนี่ครับ แม่วันนี้ดูครับบิ๊กยิงไม่ได้ก็จริงแต่กลายเป็นปั้นเพื่อนได้ครับโอ้แล้วเป็นดำครับ โอ้ยังทักเมื่อสักครู่ยังทักอยู่เลยว่าดำยิงไม่ได้ครับ โอ้นี่เอาจนได้ครับประตูแรกนี่ครับหวนคืนกลับมาช่วยเพื่อนในรอบหลายๆเดือนครับแม่แล้วเป็นประตูแรกครับในรอบหลายๆเดือนของดำครับ โอ้โหเอาจนได้ครับเพื่อนอัสสัมเมื่อสักครู่ครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับ โอ้วันนี้ต้องบอกว่าสกอร์ค่อนข้างจะผิดความคาดหมายครับ เป็นทางด้านเพื่อนอัสสัมที่เอาชนะได้ครับแต่ว่าโอ้โหชนะท่วมท้นเหลือเกินครับ5-0ลูกเกมที่ทั้งสองทีมเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้อย่างที่บอกครับเป็น Black Eagle ครับเอาชนะได้1ครั้งแล้วอีกเกมหนึ่งเสมอกันครับโอ้เพื่อนอัสสัมไม่เคยชนะเลยครับแล้วเกมนี้แม่ล้างตาสำเร็จครับสำหรับเพื่อนอัสสัม